สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมนูก้อย ก้อยเนื้อ ผักก็จะมีใบบักกอกกับกระเทียมส่ำนั้นล่ะค่ะ ใบบักกอกอ่อนอ่อน มันถืกฝน บัดทีนี้มันก็อ่อน กินกับก้อยแซ่บ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนสบู่อันดากูต้าสับปะรดแล้วก็สครับกาแฟอันดานะคะ ขอบคุณจากใจ ขายดีมาก ผิวสด หน้าสด คือมันดูดีขึ้นมากอะ แห้งใสแห้งขาว ยิ่งใช้ยิ่งขาว ยิ่งใช้ยิ่งเนียน ของดี ก้อยเสือ ก้อยกินเอง ยอดบักกอกอ่อนอ่อน อร่อย รสชาติมันจะเปรี้ยว ใบมะกอกอะ เข้ากันกับก้อยบัดนี้ แซ่บ คิดอยากก้อยเนาะ ฝนก็ตก ใบมะกอก อ่อนอีหลี อ่อนอีหลี เปรี้ยวดี กินคู่กับก้อยเสือ กับกระเทียมหน่อยไป สดเท่านั้น บรรยากาศฝนตก สบู่เจนกำลังเร่งโรงงานให้อยู่นะคะ เร่งหลายก็บ่ได้ เดี๋ยวแบบสิออกมาบ่สวยเนาะ เพราะว่าเราออกแบบทั้งทีเราก็อยากได้แบบของที่มันสวยๆนะ แม่นบ่ค่ะ ออกแบบเทื่อนึงก็อยากได้ให้มันสวยๆ ให้มันคุ้มไปเลย ใบมะกอก อู้ เข้ากันกับก้อยเสือแฮง สบู่อะ คือใครใช้ก็ติดใจ กลับมาซื้อซ้ำ ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขนาดตัวเจนอะ ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้นะคะ แต่ว่าผลตอบรับอะ ออกมาดีแฮง ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ มันใช้แล้วมันเห็นผล มันขาว มันกระจ่างใส เห็นไหม นี่หน้าสดเนาะ หน้าสด ผิวสด แสงก็บ่ได้ว่าส่องสาดเข้ามาปานใด เพราะว่าวันนี้มันฝนตก อุ้ย ข่อยพอใจมื้อนี้ ยอดบักกอก กินกับอะไรก็อร่อย มันเปรี้ยว กินกับหยังก็แซ่บ กินกับก้อยเสือมันน่ะ เข้ากัน บอกเรื่องสครับอีกนิดนึง สครับกาแฟอะทุกคน มันเป็นสครับนะ หน้านี้เป็นหน้าฮ้อน อากาศฮ้อน ส่งไปอาจจะเละจักหน้อยนะคะ หรือเละหลายก็บ่จักดอก เพราะว่ามันเป็นสครับเนาะ ไม่ใช่เนื้อกาแฟ แต่เจนทำแบบอัดก้อนขึ้นมาเฉยๆนะคะ เนื้อมันจะเป็นสครับนิ่มๆ เพราะฉะนั้นบีใช้เด้อพี่น้องเด้อ ใช้ทุกครั้งเลย ก่อนตัวอันดากูต้าสับปะรดนะ เนี่ย ใช้ทุกครั้งทุกวันเช้าเย็น เห็นผลดีค่ะ ของมันต้องคู่กันอะ แซ่บ ทำยังไงไปเลย อร่อย มันเข้ากับก้อยเสือ นี่ เด็ด แต่แซ่บหน่อย เข้ากัน ตอนเนี้ยทางโรงงานกำลังเฮ็ดแพคเกจจิ้งให้อยู่นะคะ สำหรับสบู่อันดากูต้าสับปะรดเนาะ ตัวกาแฟน่ะเป็นตัวเทสไปคือเก่า เพราะว่ามันใส่ต้นทุนสูง <laughs>
เป็นไงจ๊ะ
ค่ะ
แม่ไม่ไก่กันเหรอ เออ บอกแล้ว นี่อะไรอ่ะ แล้วเหรอ ฮะ อันนี้หนังไก่ ไปซื้ออะไร
ทุกอย่างเลย บอกว่าเปิดที่ แม่อันนี้คือ
ซื้อเบียร์
ไม่
เซเว่นมาเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาอุดหนุน แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ